realme ปรับราคา realme C ห้าสาม ลดลงนะครับจากเดิมเหลือเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับฉลองเดือนแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน realme ประเทศไทยนะครับชวนบอกรักด้วยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน realme C ห้าสาม นะครับต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์ในราคาที่ถูกลงนะครับเหลือเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทในราคาเริ่มต้นของเขานะครับมือถือรุ่นนี้มีจุดเด่นเรื่องของ แรม และให้มาถึง หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา สี่สี่เก้าเก้า จากปกติ สี่เก้าเก้าเก้า เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ แรม แปด กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ ห้าสี่เก้าเก้า หรือประมาณ หรือถูกลงกว่าเดิมจากราคาเดิม ห้าเก้าเก้าเก้า นะครับตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ realme Brand Shop แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายด้วยมือถือรุ่นนี้มีหลายส่วนที่น่าสนใจก็คือสมาร์ทโฟนแชมเปี้ยนแห่ง segment อะไรเงี้ยนะนี่คือแบบคำสมญานามเขาอะไรเงี้ยเนาะ มีกล้องนะครับความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล การชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับ ดี อาร์ อี ด้วยนะครับ ให้แรมเนี่ยได้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วนะครับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจในราคาที่ถูกลงและเราเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับขายสินค้าต่างๆมากมายเลยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับโดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลยโดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับหรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย